สวัสดีครับ โก๋ลี่เดอะฟาร์มเมอร์ เพจชื่อว่าคลังแสงเดินป่า วันนี้จะมาสอนทำเชื้อราไตรโคเดอร์มา เพราะว่าหน้าหนาวหน้าแล้ง เชื้อราน้ำค้างลงใบเยอะมาก แล้วมันก็จะพาพวกเพลี้ยมาด้วย เพราะฉะนั้นเราควรฉีดป้องกันไว้ก่อน แต่ถ้าอยากให้มีประสิทธิภาพ บางคนก็อาจจะผสมเชื้อไตรโคเดอร์มาและฉีดพ่นเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าอยากให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็น้ำ1 ลิตร น้ำตาล1ช้อนโต๊ะ ถ้าเราใช้ไม่หมด 10 วันเติม1ช้อน แล้วก็หัวเชื้อไตรโคเดอร์มา10ช้อนโต๊ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่ส่วนผสมก่อน อันนี้ผมก็จะใส่น้ำตาลเข้าไปก่อน1ช้อนโต๊ะ ก่อนที่เราจะใช้ก็คล้ายๆกับว่าเราทิ้งให้มันตกผลึก ทุกทีคนจะใช้เลย แต่ว่าถ้าเราใส่น้ำตาลลงไปด้วยเนี่ย มันจะทำให้เชื้อเดินในดินได้ดีขึ้น เพราะว่าเชื้อมีอาหารให้กิน เขาให้ใส่1ช้อนโต๊ะ ผมก็ใส่ไปสัก2ช้อนช้อนครึ่งนะ ต่อไปก็ไตรโคเดอร์มา ทำไมถึงต้องเป็นน้ำตาลสีลำ น้ำตาลธรรมชาติแบบไม่กัดสี เพราะว่าน้ำตาลทรายขาวมันโดนกัดสีมา คล้ายๆกับว่าเป็นสารเคมีทำให้เชื้อราหรือเชื้อต่างๆมันไม่ดี ก็เหมือนกับเราเอาน้ำที่มีคลอรีนมาทำเป็นน้ำหมัก จากน้ำหมักที่จะดี 100% กลับกลายเป็นดีแค่ 50% 60% เพราะว่ามันมีคลอรีน ก็คล้ายๆกัน อันนี้มันโดนกัดมาแล้วทำให้เชื้อราหรือเชื้อเดินไม่ดีนะครับ อันนี้ไขข้อสงสัยว่าทำไมถึงไม่ใช้น้ำตาลทรายขาว ต่อมาก็ไตรโคเดอร์มา เพื่อความประหยัดเราเลยต้องทำแบบนี้ เราจะได้ไม่ต้องเอาผงไปโรยที่โคนต้น ให้มันเปลือง เพราะฉะนั้นเราเอามาขยายในนี้และใช้ดีกว่า มันจะได้ไม่เปลือง 2 3 4 อาจจะใส่ไม่เต็มช้อนเพราะว่ามันก็เปลืองอยู่ 5 6 7 8 9 10 ถ้าเราใช้ไม่หมดก็เติมน้ำตาลทุกอาทิตย์ น้ำตาลทรายแดงเท่านั้น เติมอาทิตย์ละ1ช้อนโต๊ะ ก็จะประมาณนี้ ถ้าเราใช้ไม่หมดเราก็เก็บเอาไว้ได้ อันนี้คือข้อดีของมัน หรือว่าถ้าใครรีบร้อน จะเอาไปผสมกับน้ำเปล่าเลยก็ได้ ผสมกับน้ำเปล่าใส่ถังพ่นก็ได้ แต่ว่าของผมจะขยายทิ้งเอาไว้8ชั่วโมงขั้นต่ำ อัตราการใช้ก็คือ 200 ถึง 500 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นตอนเย็นเท่านั้น เชื้อจะได้เดินดี ถ้าสมมุติว่าใครอยากให้ผมขยายเชื้อสดให้ดูก็บอกได้ ขยายเชื้อสดในข้าวสุก กึ่งสุกกึ่งดิบ ต่อมาก็น้ำฝนใส่แค่1ลิตร อันนี้มัน 1.5 เราก็ใส่แค่1ลิตร ผมสามารถขยายเชื้อสดได้ แต่ตอนนี้ใช้เชื้อสำเร็จไปก่อน อันนี้ก็เป็นอันเสร็จ แล้วก็เขย่า <coughs> ส่วนผสมให้เข้ากัน ทิ้งไว้8ชั่วโมงก็ใช้ได้แล้ว ยิ่งบ่มนานยิ่งดี 8 ชั่วโมง 48 ชั่วโมง 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็ยิ่งดี แต่ต้องคอยเติมอาหารให้มันด้วย อาทิตย์ละ1ช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายแดง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับไตรโคเดอร์มาขยายแบบสูตรง่ายๆบ้านๆ สวัสดีครับ โก๋ลี่เดอะฟาร์มเมอร์ เพจคลังแสงเดินป่าลาไปก่อน